พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณพี่น้องนะครับจากหมู่บ้านเสรีไทยกรุงเทพมหานครนะครับคุณพรทิพย์ที่ได้กรุณาส่งเสื้อผ้ามาให้เราหนึ่งกล่องนะครับขอบคุณมากๆได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรท่านที่ได้กรุณาระลึกถึงพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวและเด็กๆที่อยู่ในโครงการนะครับขอพระเจ้าประทานบำเหน็จพระพรอย่างมากมายให้กับท่านในทุกสิ่งที่ท่านจะกระทำนั้นให้จำเริญยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปนะครับ และถ้าพี่น้องคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์อยากจะมีส่วนสนับสนุนพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์นะครับคุณผู้ฟังสามารถดูบ้านเลขที่ที่อยู่นะครับที่จะจัดส่งข้าวของเครื่องใช้เข้ามาได้นะครับอยู่ที่หน้าจอของรายการของเรานะครับจะมีบ้านเลขที่จะมีที่อยู่อยู่ที่นั่นเรียบร้อยนะครับหรือถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากจะมีส่วนกับพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในรูปแบบใดก็สามารถที่จะทักเข้ามาทางไลน์หรือหมายเลขโทรศัพท์ซึ่งก็มีอยู่ในหน้าจอเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับบทเตรียมใจ ที่มาถึงเราทั้งหลายในวันนี้นะครับได้กล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า ในวันนี้ ให้เราทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่า พระเจ้าเจ้าข้า ข้าพระองค์เปิดเผยตัวตนต่อพระองค์หมดทั้งกายทั้งจิตใจและจิตวิญญาณ ขออัญเชิญพระองค์เสด็จมาพบกับข้าพระองค์ และพบกับผู้คนทั้งหลายที่เป็นประชากรของพระองค์ เพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับการรื้อฟื้นขึ้นใหม่ ด้วยชีวิตของพระองค์และเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะได้รับรู้ถึงความกว้างใหญ่แห่งความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า คุณผู้ฟังครับนี่ก็น่าจะเป็น เราสามารถที่จะนำมาใช้เป็นคำอธิษฐานสำหรับเราในการที่อยากจะรับการเจิมอยากจะรับการหนุนใจรับการเสริมสร้างจากองค์พระผู้เป็นเจ้าส่วนตัวสำหรับชีวิตของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ผม อยากจะหนุนใจเราว่าอย่างน้อยเราใช้บทเตรียมใจในวันนี้นะครับอธิษฐานกับพระเจ้าว่าข้าแต่พระเจ้าลูกขอเทใจเทกายก็คือเปิดเผยหมดเปลือกในชีวิตแบเบอร์ให้กับพระเจ้าหมดละไม่มีอะไรเหลือแล้วพระองค์เจ้าลูกมีอยู่เท่านี้ลูกไม่รู้อะไรทั้งสิ้นละไม่สามารถทำอะไรได้แล้วจุดนี้เองคุณผู้ฟังครับเราจะได้รับการเยียวยาเราจะได้รับการรื้อฟื้นชีวิตของเราวิญญาณจิตของเราความมั่นใจของเราจะกลับคืนมาเพราะพระเจ้าต้องการจะช่วยเราในยามที่เราไม่อยากจะคือไม่สามารถที่จะไปต่อได้เนี่ยนะครับพระเจ้าจะยกชูเราขึ้นนะครับด้วยความเมตตาด้วยพระลักษณะที่พิเศษของพระเจ้าคือความรักที่ความรักมั่นคงของพระเจ้าที่ไม่มีสิ้นสุดความรักที่กว้างใหญ่ไพศาลเกินกว่าที่จะขนานับได้นั่นเองครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับคุณผู้ฟังครับทำให้ผมย้อนกลับไปคิดถึงบุคลิกของผู้ชายคนนี้นะครับที่เรากำลังศึกษาชีวิตของท่านก็คือซาอูลนะครับในตอนแรกก่อนที่ท่านจะได้รับการทรงเลือกให้เป็นกษัตริย์ได้รับการเจิมได้รับการแต่งตั้งให้เป็นกษัตริย์คุณผู้ฟังเห็นผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นปุถุชนธรรมดาใช่ไหมครับเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็คือช่วยพ่อทำงานก็อยู่ในบ้านเขาก็อาจจะเป็นลูกที่มีความสำคัญนิดหนึ่งก็มีคนรับใช้ด้วยพ่อแม่ก็คงจะไม่ใช่ลำบากหรือไม่ใช่ก็ไม่ขี้เหร่มากนะครับก็พอจะมีฐานะดังนั้นเขามีคนใช้ในบ้านในตระกูลของเขาก็พากันออกมาช่วยดูแลรับผิดชอบงานสำคัญสำคัญแทนพ่อของเขาก็คือตอนนี้ที่เราเห็นที่เราศึกษาผ่านไปนะครับเห็นว่าท่านออกมาได้รับมอบหมายจากบิดา ให้ออกมาตามหาลาแม่ลาที่หายไป เขาตามหาตามหาตามหาไม่เจอคุณผู้ฟังในความรู้สึกนะครับเขามีความรู้สึกว่าเขาได้กระทำเต็มที่แล้วเขาไปต่อไม่ได้แล้วเขาผิดหวังนะครับเขาตัดสินใจจะกลับบ้านนี่คือความรับผิดชอบของผู้ชายหรือสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่จะต้องสัตย์ซื่อในหน้าที่ในการงานที่ได้รับมอบหมายคือทำไม่ได้ก็ยอมนะครับว่าทำไม่ได้เพราะว่ายิ่งไปต่อหรือทำต่อจะยิ่งทำให้มีปัญหาล้มเหลวแล้วก็จะทำให้พ่อลำบากใจกลายเป็นแทนที่จะหาลาก็มาห่วงคนห่วงลูกที่หายไปอะไรแบบนี้ผมมองถึงน้ำจิตน้ำใจ ผมมองเห็นลักษณะบุคลิกของผู้ชายคนนี้เขาเป็นชายหนุ่มที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมีความรับผิดชอบในสิ่งที่เขากระทำคือหาไม่เจอทำไงอ่ะก็ต้องกลับไปบอกพ่อว่าผมไม่เจอจริงๆยอมรับยอมรับความผิดว่าไม่รู้จะทำอย่างไรจึงรีบกลับมาอาจจะถูกตำหนิอาจจะมีโทษมีอะไรอันนั้นเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขากลับบ้านดีกว่าแต่ขอบคุณพระเจ้าจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นคุณผู้ฟังครับนอกจากเขาตัดสินใจชัดเจนแล้วนะครับแต่ผมเห็นผู้ที่เขาเลือกให้มาเป็นผู้ช่วยของเขาหรือคนใช้ของในตระกูลเขาที่มากับเขาเนี่ยนะครับเป็นนอกจากเป็นผู้ช่วยเป็นคนใช้หรือผู้ที่ติดตามที่ดีแล้วเขาเป็นผู้ที่แนะนำที่ดีด้วยนะครับเป็นผู้ที่มีข้อมูลอย่างมากมายเลยทีเดียวเพราะว่าเขารู้เรื่องว่าในเมืองนี้นะครับเห็นว่ามีคนของพระเจ้าคนหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นผู้ทำนายนะครับที่สามารถจะบอกอะไรได้ทั้งหมดถ้าเราไปถามผู้ทำนายคนนี้คนของพระเจ้าคนนี้น่าจะได้น่าจะได้เรื่องอะไรอย่างนี้นะครับตอนแรกก็พยายามนะครับที่จะรบเร้าให้ท่านซาอูลนะครับไปกับท่านเพื่อที่จะไปหา ผู้ทำนายคือก็คือท่านซามูเอลนี่แหละนะครับในที่สุดท่านก็ตกลงที่จะไปและรู้ธรรมเนียมด้วยนะครับว่าก่อนจะไปควรจะมีของอะไรติดไม้ติดมือมีของอะไรที่จะนำไปบรรณาการให้กับท่านผู้ทำนายด้วยนะครับนี่ขั้นคือ ซาอูลรู้เรื่องดีนะครับขนบธรรมเนียมประเพณีและเข้าใจเรื่องราวต่างๆดีและเขารู้ว่ายอมรับว่าสิ่งนี้นะครับเริ่มต้นจุดประเด็นจุดประกายมาจากผู้ช่วยของเขา อีกมุมหนึ่งที่น่าจะเป็นบทเรียนสำหรับเราด้วยนะครับหากว่าเรามีโอกาสทำงานรับใช้พระเจ้าหรือทำงานที่ไหนก็แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้เป็นตัวเอกหรือเป็นคนที่เป็นอยู่แถวหน้าเป็นผู้นำเสมอไปเราอาจจะเป็นแค่ภาพของคนใช้ของซาอูลคนนี้นะครับเขาอาจจะเป็นคอยผู้ที่คอยอำนวยความสะดวกคอยดูแล ช่วยเหลือซาอูลให้ในการมีชีวิตที่สบายหรือสะดวกหรือเป็นเพื่อนกันดูแลแทบทุกอย่างนะครับภาพของคนใช้ภาพของทาสในลักษณะนี้แต่นอกจากการที่เขาเป็นทาสเป็นคนคอยดูแลเอาใจใส่ที่เหมือนกับงานทั่วไปนะครับไม่มีใครที่จะให้ความสำคัญนักแต่เขามีความรู้นี่คือถ้าเรารับใช้พระเจ้าเราอยู่ที่ไหนเราอย่าละเลยในสิ่งนี้ไม่ใช่ว่าโอ้ไม่ใช่เรื่องของฉันฉันมีหน้าที่เป็นแค่แม่บ้านฉันมีหน้าที่เป็นแค่พ่อบ้านเป็นแค่พี่เลี้ยงฉันมีหน้าที่เป็นแค่คนขับรถเป็นภารโรงเป็นอะไรไม่สนใจฉันไม่รู้เรื่องอะไรไม่ใช่หน้าที่ของฉันก็มันก็ถูกใช่ไหมครับในความรับผิดชอบใน responsibility หรือความรับผิดชอบที่เราในขอบข่ายงานในสายงานที่เราได้รับการมอบหมายมันก็ถูกไม่ผิดแต่อาจจะดีกว่านั้นนะครับถ้าเราสามารถที่จะมีข้อมูลมีความรู้บ้างนะครับพัฒนาตัวเองและสามารถที่จะให้คำแนะนำอะไรในขณะที่ผู้คนหรือในขณะที่บางช่วงบางตอนผู้นำของเราทีมงานของเราอาจจะคิดไม่ถึงอาจจะไม่ทันได้คิดในเรื่องนี้พอเรานำเสนอสิ่งต่างๆเข้าไปอาจจะนำการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับซึ่งเราเห็นชัดเจนว่าจากการที่เขาไปหาผู้ทำนายเพื่อที่จะถามเรื่องลาของเขาแต่เขาได้รับคำตอบจากผู้ทำนายในเรื่องเหล่านี้ทั้งหมดและได้รับคำแนะนำคำพยากรณ์ล่วงหน้าว่าเขาจะไปพบผู้เผยพระวจนะกลุ่มหนึ่งแล้วเขาคือซาอูลก็จะมีส่วนร่วมในการเผยพระวจนะร่วมกับคนเหล่านั้นนั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ท่านได้รับการสถาปนาจะเข้าสู่การเป็นกษัตริย์จะเข้าสู่การเป็นผู้รับใช้ผู้นำของคนอิสราเอลนั้นนะครับเขาได้รับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงโดยผมพูดอย่างนี้นะครับว่าซาอูลไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องคุกเข่าลงไม่ต้องมีท่าทีของการเอาหัวโขกพื้นคำนับซาอูลแค่มาเพื่อที่จะทำงานในหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่โดยปกติแล้วเขาก็ได้รับการทรงนำถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าเขาก็เป็นผู้นำที่พระเจ้าเจิมได้โดยที่ไม่ต้องวิ่งหาอะไรมารับรอง back up ตัวเองแล้วยกตัวเองว่าเราเป็นกูรูเราเป็นผู้รู้ดังนั้นพระเจ้าจึงเจิมเราได้เราเป็นผู้นำที่รับการเจิมยิ่งใหญ่กว่าใครๆเหมือนที่เราเห็นในสังคมปัจจุบันนี้ซึ่งผมคิดว่าการแสวงหาการเจิมหรือแสวงหาตำแหน่งอะไรต่างๆด้วยกำลังด้วยรูปแบบในการหาเสียงด้วยรูปแบบในการทำอะไรต่างๆที่มันที่เราคิดกันก็คงจะมาจากมนุษย์น่าจะไม่ใช่มาจากพระเจ้าแน่นอนเพราะว่าถ้ามาจากพระเจ้าเราไม่ต้องทำอะไรนะครับเหมือนซาอูลเขายังหลบอยู่ที่กองสัมภาระด้วยซ้ำไม่กล้าแสดงตัวไม่กล้าทำอะไรแต่เมื่อพระเจ้าเรียกแล้วเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากมนุษย์นั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านซาอูลในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าในตำแหน่งของท่านนะครับ ในพระธรรมที่เราจะศึกษาด้วยกันผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตอนนี้เลยครับพระธรรมหนึ่งซามูเอลนะครับในบทที่สิบเอ็ดเราจะอ่านกันตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงข้อที่สิบห้าครับ หนึ่งซามูเอลบทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่งถึงข้อสิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ ซาอูลรบชนะคนอัมโมน นาหาดคนอัมโมนได้ยกขึ้นไปตั้งค่ายสู้เมืองยาเบศกิเลอาด บรรดาชาวเมืองยาเบศจึงพูดกับนาหาดว่า ขอทำพันธสัญญากับพวกเราและพวกเราจะยอมปรนนิบัติท่าน แต่นาหาดคนอัมโมนพูดกับพวกเขาว่า เราจะทำพันธสัญญากับพวกเจ้าตามเงื่อนไขต่อไปนี้ คือเราจะทะลวงตาขวาของเจ้าเสียทุกคนให้เป็นที่อัปยศแก่คนอิสราเอลทั้งปวง ส่วนพวกผู้ใหญ่แห่งเมืองยาเบศพูดกับท่านว่า ขอผ่อนผันให้พวกเราสักเจ็ดวันเพื่อพวกเราจะได้ส่งพวกผู้สื่อสารไปให้ทั่วเขตแดนอิสราเอลแล้วถ้าไม่มีคนใดช่วยกู้พวกเราได้พวกเราจะยอมมอบตัวไว้ให้แก่ท่าน เมื่อพวกผู้สื่อสารมาถึงกิเบอาเมืองของซาอูล พวกเขาก็เล่าเรื่องราวให้เข้าหูของประชาชน และประชาชนทั้งปวงก็ร้องไห้เสียงดัง นี่แน่ ซาอูลต้อนฝูงโคกลับมาจากทุ่ง และซาอูลถามว่า ประชาชนเป็นอะไรไป ทำไมพวกเขาจึงร้องไห้ ดังนั้นเขาจึงเล่าให้ท่านทราบถึงเรื่องของพวกยาเบศ เมื่อท่านได้ยินเรื่องราวเหล่านี้พระวิญญาณของพระเจ้าก็ทรงสวมทับซาอูลและท่านโกรธจัด ท่านจึงเอาโคมาคู่หนึ่งฟันออกเป็นท่อนๆส่งไปทั่วเขตแดนทั้งสิ้นของอิสราเอลทางมือของพวกผู้สื่อสารกล่าวว่า ใครที่ไม่ออกมาตามซาอูลและซามูเอลจะทำอย่างนี้แก่โคของเขา และความเกรงกลัวพระยาเวห์ก็มาเหนือประชาชนพวกเขาพากันออกมาเป็นใจเดียวกันเมื่อซาอูลรวมพลอยู่ที่เบเซกนับพงพันธุ์อิสราเอลได้สามแสนคนและชายเผ่ายูดาห์ได้สามหมื่นคน พวกเขาจึงพูดกับพวกผู้สื่อสารที่มานั้นว่า จงบอกแก่ชาวยาเบศกิเลอาดว่าพรุ่งนี้เวลาแดดร้อนพวกท่านจะได้รับการช่วยกู้ เมื่อพวกผู้สื่อสารกลับมาบอกพวกยาเบศพวกเขาก็ยินดี ดังนั้นชาวยาเบศจึงพูดว่า พรุ่งนี้เราจะมอบตัวของเราไว้ให้แก่ท่าน ท่านจงทำแก่เราตามที่ท่านเห็นควร พอวันรุ่งขึ้นซาอูลก็จัดประชาชนออกเป็นสามหมู่ยกเข้ามากลางค่ายตอนเช้ามืดและฆ่าฟันคนอัมโมนเสียจนเวลาแดดจัด ผู้ที่รอดชีวิตไปได้ก็กระจัดกระจายไปรวมกันไม่ได้สักคู่เดียวเลย แล้วประชาชนจึงพูดกับซามูเอลว่า ใครที่พูดว่าซาอูลจะปกครองเหนือพวกเราหรือนั้น จงนำคนเหล่านั้นออกมาพวกเราจะได้ฆ่าพวกเขาเสีย แต่ซาอูลกล่าวว่า ในวันนี้อย่าให้ผู้ใดถูกประหารชีวิตเลยเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่พระยาเวห์ประทานการช่วยกู้ในอิสราเอล แล้วซามูเอลจึงกล่าวแก่ประชาชนว่า มาเถิด ให้เราไปยังกินการและรื้อฟื้นเรื่องราชอาณาจักรที่นั่นอีก ประชาชนทั้งปวงจึงไปยังกินการและที่นั่น พวกเขาก็ตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่กินการแล้วพวกเขาถวายสัตว์เป็นเครื่องสันติบูชาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ ซาอูลกับประชาชนอิสราเอลทั้งปวงก็ชื่นชมยินดีอย่างยิ่งที่นั่น คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งผู้เขียนได้บรรยายเอาไว้อย่างนี้ว่า เรื่องราวนี้เป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสยดสยอง ซึ่งมีการทะลวงตาฟันโคออกเป็นท่อนๆและการสังหารคนอัมโมน แต่ก็เป็นบทที่สะท้อนให้เห็นถึงด้านดีของซาอูล ซึ่งบางทีเขาอาจจะเป็นกษัตริย์ที่ใช้ได้ก็ได้ เป็นไปได้ไหมที่การเป็นกษัตริย์ของเขา จะเป็นข่าวดีสำหรับคนอิสราเอล เขาตอบสนองอย่างเห็นอกเห็นใจและเต็มไปด้วยความรู้สึกรุนแรงเมื่อได้รับแจ้งถึงการข่มขู่ประชาชนชาวยาเบศกิเลอาด และเขารวบรวมกองกำลังใหญ่เพื่อปกป้องพวกเขา เขาไม่ได้เงียบหรือเลี่ยงหลบเลย นี่คือชายที่ลงมือทำงานด้านการปกครองตามแบบที่ยอมรับกันในวัฒนธรรมนั้น และความสำเร็จของซาอูลนี้ถูกยกย่องว่าเกิดจากการประทับอยู่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า การตัดสินใจที่ทรงพลังและความองอาจในทางการทหารหลั่งไหลออกมาจากการที่เขาได้ประสบพบเจอกับฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า นี่เป็นประสบการณ์ของซาอูลตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาได้พบกับซามูเอล พระวิญญาณของพระเจ้าได้ขับเคลื่อนเขาอย่างทรงพลังเสียจนเขาถูกเข้าใจผิดว่าเป็นผู้เผยพระวจนะ เช่นเดียวกับแซมสัน กิเดโอนและเดโบรา อดีตผู้นำของอิสราเอล ดูเหมือนว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงรับรองตำแหน่งของซาอูลในฐานะกษัตริย์ ซึ่งณจุดนี้เองซาอูลกำลังมีความสุขที่พระเจ้าทรงโปรดปรานและทรงเรียกใช้เขา คุณผู้ฟังครับจากแบบอย่างนี้นะครับขอหนุนใจเราทั้งหลายแทนที่เราจะแสวงหาการอวยพรขอขอขอพระเจ้าในทุกๆเรื่องขอตะพึดเลยนะครับอยากจะให้เราทูลขออย่างเดียวที่สำคัญที่สุดเหมือนกับซาอูลนั่นก็คือให้เรามีโอกาสได้พบพระเจ้าให้มีความเชื่อที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นให้ได้มีประสบการณ์กับการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สดใหม่ในชีวิตของเราเริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่อที่เราจะมีโอกาสได้รื้อฟื้นความเชื่อของเราและได้รับการเสริมพลังขึ้นใหม่ในการกระทำกิจการต่างๆของเราให้เรากลายเป็นคนแห่งความรักความสัตย์ซื่อและร้อนใจในการที่จะปกป้องประชากรของพระเจ้ารักษาเกียรติแห่งพระนามของพระยาเวห์สืบไป คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการ อำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อคือพระบิดาเจ้า ไม่ทรงเปลี่ยนแปลงเหมือนเงาชาวคำพันพวน ความรักเมตตา ของพระองค์ไม่ทรงแปรปรวน ทวนทุกสมัยสืบไปเป็นนิจนิรันดร์ ฤดูเวลาไม่ว่าฤดูหนาวหรือร้อน ดาราตะวัน ฉันทรพังมอนปักษา ข้างหน้าป่าไม้ ใหญ่น้อยรวมกันสำแดงว่า พระองค์ทรงซื่อสัตย์และทรงรักเมตตา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามีไม่ไม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรง สัตย์ซื่อแก่ข้าพระองค์ พระเจ้าทรงยกโทษให้ประทานความสุขใจ พระองค์สถิต อยู่ไกลทรงช่วยแนะนำ คำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันข้างหน้า ทรงอวยพระพรมากเหลือที่จะ นับได้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ ทุกเมื่อเช้าค่ำความเมตตามี ไม่ไม่ เมื่อข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้ พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ แก่ข้าพระองค์